สวัสดีครับตองเรื่องเล่าหน้าสดเมื่อวานตองไปงานวันเกิดเพื่อนมานะคือในงานวันเกิดมันก็ต้องมีเหล้ากินอะไรกินใช่ไหมแต่ตองรู้ตัวว่าตองเป็นคนที่แพ้แอลกอฮอล์แพ้เหล้ากินไม่ได้กินแล้วจะผื่นขึ้นคันทั้งตัวตองก็พยายามไม่กินค่ะคุณเพื่อนค่ะคุณเพื่อนเห็นตองไม่แตะก็ขยันขยอ จนหมดไปอีกหลายแก้วอยู่เหมือนกันตื่นมารู้เรื่องเลยค่ะผื่นขึ้นนี่เห็นไหมคะนี่ ผื่นคันด้วยตื่นมาคันขยเยอะไข้ขึ้นคือปรับเนี่ยให้ดูข้างหลัง นี่ค่ะเป็นใส่ชุดเกราะเลย นี่ยังขึ้นน้อยเนี่ย ครั้งก่อนกินขึ้นมาเป็นชุดเกราะเกรดสีทีเดียว <laughs> นั้นนี่ก็เลยจะฝากเตือนน้องๆทุกคนนะครับที่เพิ่งหัดกินเหล้าเนี่ยบางทีเราอาจจะแพ้ก็ได้อย่าเพิ่งไปหักโหมอะไรมากนะคะแพ้มากๆเดี๋ยวช็อกตายเอาได้นะคะอันนี้ก็คันคือเยอะไปทั้งตัวเลย แพ้กินเหล้าแล้วแพ้ครั้งก่อนไปให้พ่อดูพ่อพ่อดูนี่สิโอ้ยเนี่ยขึ้นเต็มเลยพ่อบอกเฮ้ยตอง แกเป็นเกลื้อนเหรอ อุ้ย คุณพ่อคะ แค่นี้หนูก็คันจะตายแล้วให้หนูมีกากเกลื้อนอีกเหรอ แต่ก็เหมือนจริงนะ <laughs> นะ ก็เป็นประสบการณ์แต่ว่าขำก็ขำแต่ว่าซีเรียสก็ซีเรียสนะแต่ว่า ถ้าชินแล้วล่ะนะก็พยายามจะไม่กินละค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมว่าทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้นะคะก็เตือนไว้นะจ๊ะบ๊ายบาย